มาเรสกาเตรียมตั้งเป้า เจมี่ วาร์ดี้ เป็นกำลังหลักหวังพา จิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้ ขึ้นพรีเมียร์ลีก พร้อมพูดถึงอนาคตของ ฮาร์วีย์ บาร์นส์ จากการที่เลสเตอร์ซิตี้จบด้วยอันดับ 18 ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ทำให้ทีมต้องตกไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่นักเตะหัวใจภักดีอย่าง เจมี่ วาร์ดี้ ที่มีต่อเลสเตอร์ซิตี้ทำให้เขารักและรับผิดชอบทีมของเขา ไม่ว่าจะอยู่ในลีกใด วาร์ดี้เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้เล่นฟุตบอล ที่มีความจงรักภักดี และไม่คิดที่จะทิ้งทีมไปไหน วาร์ดี้เป็นคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ทีมชนะพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2015-2016 โดยสมัยนั้นเขาเป็นกองหน้าสำคัญที่สุดในทีม วาร์ดี้ค้นพบ และเป็นฟุตบอลลีกอาชีพโดยเลสเตอร์ซิตี้ทำให้มีความทรงจำที่ดีต่อทีม ปัญหาของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงนี้คือการจัดการกับสถานการณ์ของนักเตะคนอื่นๆ ที่อาจกำลังคิดถึงการย้ายทีม และต้องวางแผนสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลถัดไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ฮาร์วีย์ บาร์น และวินเฟรด เอนดิดี คือ2นักเตะที่มีศักยภาพสูงและมีทักษะที่ดี ทั้งคู่อาจมีทีมอื่นๆที่ต้องการคว้าตัวไปอีกด้วย เพื่อให้เลสเตอร์ซิตี้กลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ทีมจำเป็นต้องรักษาและสรรหานักเตะที่มีคุณภาพและศักยภาพที่ดีไว้เพื่อที่จะสู้ศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างสมศักดิ์ศรี หากจิ้งจอกสยามได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในพรีเมียร์ลีก